สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีของเรานะครับ และนอกเหนือจากการแข่งขันครั้งนี้ครับ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงงานแข่งเอนดูโรชิงแชมป์ประเทศไทยครับ 2021 สนามที่ 1 วันที่ 31 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคม สนามม่วนใจปาร์ค แม่แตงเชียงใหม่ครับ
เฮ้ยโซโบโซโบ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  โบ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  โบ โบไปแล้ว ก็ทำให้ดีที่สุดนะ เสียดายเมื่อวาน ครับตอนนี้ก็เก็บทีมบางน้อยก็เตรียมตัวแล้วนะครับ นี่นัทวุฒิเจียมดีนะครับ นี่อานนท์เทพฤทธิ์ครับ วันนี้ทะลุแบบเมื่อวานไหมครับ เอาทะลุไหม เดี๋ยว เอาให้ทะลุเลย
นะแต่ก็เป็นพูดด้วยว่า เราจะขับขี่ยังไง นะเพราะเราเพิ่งมาทีหลังเขา ใช่ไหมแต่เรื่องผลคะแนนเรื่องอะไรมันก็มีด้วยเขามีมากกว่า แต่ว่าเรื่องการขับขี่อ่ะ ถ้าใครทะลุได้ทะลุใครตามได้ก็กันกันไป นะ เอาตามที่ว่านี่แหละแล้วก็ ระวังนิดนึง เรื่องระวังนิดนึงก็คืออย่างถ้าตามไก่แซงหรือเรื่องอะไรเงี้ยถ้าหลบมันไล่ก็ถ้าหลบไป เพราะไม่อยากมีปัญหา อาศัยกันให้กันกันช่วยกัน
กับผลงาน ไม่น่าว่ากัน เพราะว่าเขามีคะแนน
ให้มันเป็นไปตามเกมดีกว่านะครับ
ไอเราไม่ได้กลัวเขาหรอก
ถ้าแซงกันก็ให้มันเป็นแค่อยู่ในเกมพอ
เราไม่ได้กลัวเขาหรอก
ไม่ได้แบบให้มันน่าเกลียดจงใจชนอย่างนั้นนะครับ
เพราะขี่กันอยู่
เพราะว่าเราก็ต้องไม่ยอมอยู่แล้วในต้นเกมนะครับทุกคน เราไม่ยอมอยู่แล้ว
ทะลุได้ครับทะลุไปเลย
แต่ให้มันถ้าเรากันเองเราจะเบากันอยู่นะแต่ถ้าคนอื่นเราก็ตามนั้นไปประมาณนี้ครับ
คือเรารู้ตัวแล้วคนไหนมีคะแนนเก็บเรามี
แต่เราแต่ผมกับพี่โบรู้อยู่แล้ว
คนไหนมีคะแนนเก็บ
ทะลุได้ก็ทะลุไปเลยไปเลยให้เต็มที่ไปเลย ช่วยกันนะช่วยกัน
ก็เพื่อผลงานของทีมเรา
ก็เอาตรงนี้ไปก่อน ก็มีอะไรเพิ่มไหม มีอะไรเพิ่มไหมบอกน้องมา ไม่มีอะไรก็เอาตามนี้แหละ
แล้วก็ ไอ้ยังพี่เลี้ยง ป้ายแล้วก็ โทรกันเองว่า
ว่าต้องการ
ยังไง
ก็จะมีใครบ้างพี่
ดูป้าย
พี่
คุยกันเองว่า สอนอะไรอะไรใช่ไหม
มาพี่ สองกัน
สรุปสามรูปนี้เขาตัดมาให้โดนเลยใช่ไหม
ครับ ทั้งโดดหมดเลย
ก็แล้วก็เป็นนิมิตหมายคือเราก็ขี่คู่กันก็ เราทะลุใช่ไหม
มีได้แค่1กับ2อ่ะ
ทะลุได้ทะลุไป
ทีเนี้ย มันมีตัวเลือกแค่นี้
ไม่กดดัน
1กับ2
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลย
วังน้อยมี1กับ2แค่นั้นเองอ่ะ
12นะ
รู้ความรอด
1กับ2นี่12
เบอร์ตอง
ไอ
วิว
จัดไป
พี่พาไป
tag team อ่ะนะโอ้
tag team เฮ้ยยังอยู่ป่าวะ เฮ้ย เบอร์ตองเฮ้ยดู
วิวก็ตามนั้นนะวิวที่คุยไว้ นะจ๊ะ
จ้ะติดปากไปแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย นะจ๊ะนี่ใครพูดพี่
พี่
คือมันไม่ได้